คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นเครื่อง Leg Press นะคะ ซึ่งเครื่องนี้จะกระชับในส่วนของกล้ามเนื้อ gluteus นะคะ กล้ามเนื้อก้นสะโพก แล้วก็ quadriceps ต้นขาด้านหน้า hamstring ต้นขาด้านหลังนะคะ จุดปรับของเครื่องนี้นะคะจะมีอยู่ สอง จุดนะคะ จุดแรกก็คือจุดปรับของเออตัวเบาะนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็น ในส่วนของการปรับระดับน้ำหนักนะคะ วิธีการแรกนะคะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนขึ้นไปนั่งนะคะ โดยที่ให้หลังชิดเบาะนะคะ เราจะไม่สไลด์ตัวนอนมาแบบนี้นะ สะโพกและหลังพยายามชิดเบาะไว้นะคะ หลังตรงพิงไปเลยนะคะ แล้วเรายกขาขึ้น set up ท่าโดยที่ให้ข้อเท้าหัวเข่าและสะโพกอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ อาจจะกว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยเปิดปลายเท้าออกนิดหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้จับตรงนี้ พร้อมกับดันนะคะ ดันตัวปรับเบาะไปด้านหลังนะคะ จับตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆสไลด์เบาะลงมาแบบนี้นะคะ มุมนะคะก็คือให้ขาเราตั้งฉาก เก้าสิบ องศาแบบนี้นะ เอามือทั้งสองข้างจับที่เบาะนะคะ เลือกน้ำหนักที่พอดีกับเรานะคะ สำหรับ beginner ให้เอาเบาๆก่อนนะคะ พิงไปเลยนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆถีบออกนะคะ หายใจเข้าค่อยๆย่อขาใหม่ค่ะ หายใจออกถีบออกเหมือนเหมือนเดิมนะคะ ลงช้าๆ พยายามทำให้ smooth นะคะ อย่ากระชากนะคะ จังหวะที่ย่อขาลงมานะคะ พยายามเปิดเข่า เราจะไม่หุบเข่าเข้าไปแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เกิด หัวเข่าอาจจะได้รับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ จังหวะที่ย่อขาลงนะคะ ลงช้าๆ เราจะไม่วางลงไปเลยนะคะ เกือบสุด จังหวะที่ถีบออก เครื่องนี้สำหรับการ safety นะคะ เราจะไม่เข่าตึงจนจนเกินไปนะคะ เราจะหย่อนเข่านิดหนึ่งนะ หายใจเข้า หายใจออกเหยียดขา ไม่ต้องถีบสุดนะคะ งอนิดนึง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกถีบ ข้อควรระวังของเครื่องนี้ หัวเข่าจะไม่เลยปลายเท้านะคะ ฝ่าเท้าจะต้องถีบ ให้ชิดกับตัววางตลอดนะคะ ทำทั้งหมดประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งค่ะ พยายามทำให้ smooth control กล้ามเนื้อ เกร็งหน้าขา เกร็งสะโพกนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้สึกนะคะ พยายามทำช้าๆ